ปรรดาทั้งหลายที่อยู่นักอาสารที่สำนักอาจารย์เมนแอนจองกับบังเวทและลูกศิษย์ลูกหาและเหล่าครูบาอาจารย์และเราดารานักแสดง ทุกคนนะครับในเรื่องการน้อมถวายเครื่องกราบลาลูกูตาเหล่าพวงที่เทวดาต่อองค์พระพิฆเนศสวนในองค์พระศิวะเจ้าดอกองค์พระแม่ทุกทุระองค์ในองค์พระเสื้อเมืององค์พระหลักเมืองพระการเจสีจะปอกเกตตุ่งจะปอกอกอกพระราภูมิเปวนังองค์พระโถมองพระอินเทวานางกูอาจาริยังแห่งโหนพระแม่ธรณีล้วนไปทวนเทพเทวดาที่สับเจ้าได้ยันเดินลงมา เทวาทิสันจอไปมาอาลูกะเทวาพุทธะเทวาปล่องทางปัญผีทั้งร้อยแปดประยานติ่กติสั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่ประจำอยู่สำนักอาจารย์เดนแอจอประมางเวชณนถารสา,านที่แห่งนี้ขอตรงได้โหลดรับเครื่องัระารบะบวงสัวเครื่องบูชาทสบายที่และเบื้องนหน้าข้าพเจ้าขออำนาจบ,บารามีขอยกิจการการงาน ของอาจารย์เนนแยและกิจการการงานของลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์เนเนแและกิจการการงานเหล่าครูบาอาจารย์ทุกท่านเหล่าญาติธรรมทุกท่านที่มาล่วมงานในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่ความสําเร็จมีแต่ความจเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าขอได้รับความกเกษมสุขสํสารญปราจากาอุปสรรคใดๆทั้งหลายอุตวะไปทั้งหลายโรการที่กะฟาล ให้หมดเคราะห์หมดโชกหมดโลก,หม,โลกหมดไปจับประเคราะห์จบับประเคราะห์ภายนอกจับประเคราะห์ภายในจับประเคราะห์ใด้ประเคราะห์วันพระเคราะห์เดือนประเคราะห์ปีปีตรงทั้งหลายก็ให้วินาศสันติขอให้มีแต่สิ่งดีๆในวันนี้ให้พลิกชีวิตจับลันทันงใจภายในสามวันเจ็ดวันสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ก็ขอ้ได้สิ่งใดที่ยังไม่มีก็ขอให้มีคำว่ามไม่มีคำว่าไม่ได้ก็ขอ,ขออย่ามาบังเกิดแก่ทุกท่านที่อยู่ในงานอานเลี้ยง DNA ในวันนี้ด้วยเถิดรวยรวยไม่รวย ยังไม่เ็งฟังไม่ฟังยังไม่ดังเตนีหรือไม่เตนีวันทีคทนแล้ววันที่หึงคือไม่ทนการพูดไม่พอาพูดนั่งจถามฟังสาธุสาธุต่อไปทุกทางว่าตาครับก็พระเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มาจะาอาถอันเชิญที่ได้สรรเสริญต้านผู้เจริญด้วยบาลบรีตั้งจิตคิดบุ่งเจ้าปู่พาลีประปูเจ้าที่นักบ้านอาจารย์เนนแอปูชัยยักษ์มงคลจุกยานั่าไร ่่งไงเกิดผลได้จากเครือบบนตั้งวางมากมายพวกข้าพระเจ้าทั้งหลายนอกเค้าถวายปิดพลาดล้มไปขอไปทั่วันข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นใจจัดสรรถวายเทเทวันทุกขั้นที่มา หัวหมูบสีมสีมีทั้งเหล้ายาเาเป็ดไก่ปูปลาเปู่ปาุ้ผ้าพายัผา้ายำต้มแดงต้มเาต้นเาจะเข้าอันดับสามเข้าอันามะพร้าวออดกลวยน้ำอดกล้วยน้ำมีคนต้องการกผลไม้ห้าอย่างลไม้หยาแต่ครั้งโบราณครัทุกสิ่งสำคัญ จักสรรน,นำมาตั้งขนมหวานมันอันวัดโอชาขนมขัวขนมง,งานำมาใสา่จานหลุนเลือกเพกือ่อปูเชื่อจูหมูชันนมเนยเผือกมันครบการพิธีตัวตัวนะำมันเสียมังกระลังภูมิเตรีัมงานพิธารวมกันทุกคน นนางบเจนังัตงวาาัรตวมนตะปะยาุตกายาุษายาบันกวาเตัเบรกตเยกุยาาจขอให้ทุกท่านตั้งจเป็นอันบริสุทธิ์้สงบน่งนะคะข้าพเจ้าจะขอเปิดสมบัติมหาจักรพรรด ให้กับอาจารย์พอ่อเนแอร์และทุกทุท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่ทุกทท่านต้องการขอให้มีแต่ความสําเร็จความจเจริญรุ่งเรืองปรงาถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้มาอย่างเนาห,หนือความคาดหมายทุกๆสิ่งทุกๆุกเรื่องทุกๆประการเคินโอ้เบส i อีของหลวงปู่ทวดบารมีของหลวงปู่โตบารมีของหลวงตามาบารมีหลวงปู่ดูบารมีหลวงพ่อรวยบารมีหลวงพ่อคูณบารมีหลวงปู่สูงบารมีหลวงพ่อจำเนียนบารมีหลวงปู่สมบงและบารมีของพระอริยสงฺ ตาน้องน้ำพวพภูมิต่างๆทั้งหมดทั่วทั้งสามแดนโลกกษาตอันประกอบด้วยเทพหกชั้นพรมยตสิชั้นชั้นป้ามหาสมุทร วีรสตรีที่คอยปกป้องแผ่นดินสยา ิงศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ลูกเคยไปอธิษฐานขอไว้ขอโปรดจงได้เมตตาน้มนำให้ลูกได้ทันใช้ในปัจจุบันเบิกให้เป็นเศรษฐีเรือนนอกเบิกให้เป็นเศรษฐีเรือนในเบิกการ คนทุกท่านพร้อมเพียงกันณนะการระบัดนี้ทา่าพุทธังเบิดพลังมหาบาลีทำมงเบิดพลังมหาบาลีสัมคังเบิดพลังมหาบารลีลูกจักขอเบอิดพลังมหาบาลีขออาจา การนุนสิตทุกท่าน,นที่มาร่วมพิธีว่ารูประจำปีในปีนี้ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งความสมบูรณ์พูนผลสมบูรณ์พูนสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเงรวยรด้วยนักบวพุทธายะแลงพุทธเจ้าค่าะคามเจริญรุ่เรือ,องความร่ำรวยความสวัสดิ์ทวัฒนาสนาน ในป really, right ีนี <h Bu> ้ด้วยเถิดคุณคุณอาจารย์ลูกศิ์ลูกหาท่านใดขออาจารย์เองเอง